4-5 ตัวแล้วแกไม่ได้
ก็ขี่รถหนีไปที่อื่น
เออ
บอกเฮ้ยบอกให้จอดตีด้วยกัน ขี่รถไปนู่น
อ๋อนี่มาจอดลงพร้อมกันทีเดียวเลย
มันดันช้ามันดันหน้ากัด มันไม่ยอมกัดไม่ยอมอ้าปากเลย
ตัวนู้นตัวเล็กกัดอยู่4-5 ตัวตัวใหญ่มาไงไม่รู้
เหรอ
ป่านนี้ก็ลอกลั่นเลย
<laughs>
แม่งดึงออกเดี๋ยวไฟติด
ปลามันแรงดีอยู่แล้วปลาคุณตะเสกเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โดนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันหมานแท้วะ
ล้างไว้ล้างไว้อย่าให้มุดไปขาด เออตีติดป่าเลยแม่งเอาอยู่เนี่ยแต่ปลาตีออกข้างนอก
มันต้องตีติดฝาปลาคงเนี้ย ดูเห็น เฮ้ยปลาช่อนแม่งอยู่ข้างตะหลิงหลายตัว ตอนมันกัดอ่ะ ตรงเนี้ย 3-4 ตัวกัด
ยังไม่มีใครมานอน เมื่อวานแสดงว่ามีคนมานอนเยอะ
มีรอยทางเป็นเทือกเลย เอาดิ เอาให้น่าเชื่อทำเค็มให้หมด
วันนี้จะเล่นเอาก้างออกด้วย ปลาเยอะแม่ทิ้งมั่งก้าง นี่
ได้คุยเลย น้ำเริ่มแห้งลงเลยที่หมาย กบยางดิเผื่อกัด ขยับขยับก็ไม่เอาเว้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยทำท่าจะกัดกบยางนี่แบบ ปลาช่อนเนี่ยเลยดันช้าๆเดี๋ยวมึงโดน นั่นบอกแล้วหรือมึงโดนมึงโดนมึงกัดใครหือ คุยแล้ว
อ้าวเดินอีก
ติดแล้วแม่งหลุดด้วยเดี๋ยว เย้ย ปลาอยู่ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ยปลาอยู่ <laughs> ได้ที่ไหนอะเนี่ย <laughs> โอ้โห อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยปลาอยู่ <laughs> ต้องใช้กบยางอุ้ยเฮ้ยหลุด ตายเลย ตัวที่5ครับ ตีแอร์ไลน์ไม่กัด กัดกบยาง นี่กบยางแก้คันจิ๋วครับผม5แต้มจนได้วันนี้ ฝากไว้ด้วยครับผม6 นาทีกว่า กบยางแก้คันจิ๋ว เหนื่อย ชอบมากครับ